ฮอตเวอร์พระเอกชื่อดังถูกต่างชาติทาบทามร่วมงานโกอินเตอร์ อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างหมาก-ปริญสุภารัตน์ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวหลังคุกเข่าขอนางเอกแฟนสาวคิมเบอร์รี่แต่งงานที่ต่างประเทศรักหวานชื่นขนาดนี้เรื่องการงานหนุ่มหมากก็ปังมาตลอดค่ะมีผลงานให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เรื่อยๆล่าสุดหนุ่มหมากได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นที่ถูกต่างชาติทาบทามร่วมงานโกอินเตอร์โดยบอกว่าทางผู้จัดการเขาก็กำลังสกรีนแล้วก็คุยเรื่องการตกลงข้อตกลงอะไรต่างๆเราก็ดีใจที่เขาเห็นงานเราต่างๆที่ต่างประเทศดีใจที่มีคนเห็นความตั้งใจของเราฝีมือของเราเป็นเกียรติมากที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆ